ตอก โอ้ย อุ้ย ไซส์สวยเลยตัวนี้ อุ้ย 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 ปลาตะโกกท่านผู้ชม ตะโกก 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 ปลาตะโกก ปลาตะโกกครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น นี่ครับ ปลาตะโกก ปลาตะโกกไซส์สวยๆ เลย แรงดีครับ เออ ใจเย็น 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 เอาลงกระชังก่อนดีกว่า